วันนี้ครูแองจี้จะมาพูดถึงแชมพูอัญชันมะพร้าวขวดนี้ที่ครูแองจี้ชอบมากๆ แล้วก็ปลื้มมากๆเลยค่ะ เชื่อไหมคะว่าแชมพูแต่ว่าครูเป็นคนที่ไม่ถูกกับอะไรสักอย่างเลย เพราะว่ามันแรงไปเส้นผมมันก็เลยหนังศีรษะลอกแล้วก็ถลอกแพ้แสบแดงตลอดเวลานะคะ แล้วก็ยิ่งมาผมร่วงง่ายมากๆเลยนะ แต่พอได้มาใช้ตัวนี้นะคะ เส้นผมครูเนี่ย ให้ความสลวยดีมากๆเลยค่ะ ผมนุ่มซอฟต์ตานะคะ แล้วก็ผมก็กลับมาหนาอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ช่วยชะลอผมงอกด้วยค่ะทุกคนนะหอมเป็นธรรมชาติมากๆเลยค่ะกลิ่นหอมติดผมแต่เป็นธรรมชาติ เพราะว่าเขาเป็นสารสกัดอัญชันนะคะ เข้มสูตรเข้มข้นเลยนะคะ แล้วก็มีน้ำมันมะพร้าว มีโปรวิตามิน บี ห้า มีข้าวสามสี แล้วก็มีสารสกัดอัลมอนด์ช่วยผมหนา คือแทบไม่ต้องทำอะไรเลยสระผมแล้วก็เป่าเป่าเป่าผมก็สวยแบบนี้เลยค่ะ อยากให้ทุกคนนะคะ ได้ใช้กันนะคะ